ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็ อยู่กับผมโกแน็กสารคามคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ วันหยุดครับ ออกมาตกปลาครับหมายเก่าครับหมายใกล้บ้าน สบายสบายสไตล์วันหยุดครับมื้อท้องฟ้าเปิดครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมก็กราบสวัสดีนะครับผม ก็สิมาลอง บ่แม่นมาลองดอก มาตกเล่น <laughs> มันอยู่ห้องว่างๆครับผมคลายเครียดครับนี่ครับ อันนี้เหยื่อที่ใส่ก็สิเป็น หนูยางสจวตฟอสครับผม สีส้ม ดำน้ำได้พร้อมครับผมตัวนี้ ตีใต้น้ำก็ได้ ผิวน้ำก็ได้ครับ สองสไตล์ครับแล้วแต่คนมักครับ วันนี้ผมก็สิมาเล่นใต้น้ำเบิ่งจักหน่อย ว่าสิหมานบ่ ขี้คร้านอยู่ห้องครับเบื่ออยู่ห้องหลายก็เดิน เซ็งออกมาหาตกปลาเล่นครับผม ก็รับชมกันครับ หึ บ่ทันได้เปลี่ยนสายตัวนี้ ลืม ลองเล่นใต้น้ำครับ ก็สิมีเสียงรถแหน่เด้อครับผม เสียงรถรบกวนเล็กน้อยนะจ๊ะ <laughs> เจิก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  กัดต่ำบ่กัด สงสัยบ่ทันอยาก นานๆทีจะเอาออกมาใช้ ดี ซี มีตัวกัดปะน้อ ตุบ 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 <laughs> อย่าให้พี่ลุ้นนักเสียสอง สิเล่นผิวน้ำหรือสิเล่นดำน้ำ เลือกเอาสักอย่างเด้อ ว่าสิเปลี่ยนสายบ่ทันได้เปลี่ยน ไม้ที่เด็ดใกล้บ้าน ของแท้ตัวนี้ เงียบแถว ปล่อยจมครับ เล่นใต้น้ำมึง ลากมาซาๆครับ เพิ่ม action มันเนี่ยก็ได้ครับ เจิกเจิกเจิกมันมา สายเหลือสี่สิบห้าสิบ หกสิบเมตร โดยประมาณ สายเหลือหน่อยฮะ เอาไปตีจิบปลาไก่ บังเอิญไปติดต่อ โคตรล้ำเลยมึง กัดแล้วครับผม บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ผมส่งสายไปละ ลองมึงครับ อุ้ยวัดบ่ตึง อื้อ โอ้ย อยู่ครับผม เก็บสายบ่ตึง เก็บบ่ได้ มาแล้วครับ ตัวแรกแหกหมานครับผม <laughs> แก้ว นี่ครับผม ตัวแรกของเรา กับผลงานหนูยางสจดฟอส มีไว้รับรองว่าผิดหวังครับผม เหยื่อเขามันจริง ตัวผอมไปนิด <laughs> ครับผมก็ตามหาตัวต่อไปกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่ได้ตัวแรกมานะครับ ก็ตีมาอยู่พักใหญ่ๆนึงครับ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับผม ก็มีกัดแน่ครับ แต่ว่า กัดเราก็คายครับ กัดแบบระแวงครับผมก็ก่อนกลับครับ เราก็สิทำการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ กับไม้เดิมมันนั่นแหละ แข็งแรงดี ทำการปล่อยคืนครับผม เราบ่ต้องการครับ เรามาแค่ตกเอามัน เราไม่ได้ต้องการชีวิตวันนี้ นี่ทำการปล่อยกลับขึ้นครับผม แข็งแรงไหม นี่ครับผม ไป พร้อมไป เดี๋ยวไปกัดเบ็ดซุ่มสี่ซุ่มหายอีกแล้วบ้านี้ ไปเฝ้ากลับไป ไปไงเร็วๆเด้อ ไปครับผม ไปแล้วครับ <laughs> ครับผมจังไหนก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับผม กับช่องน้องใหม่ครับ ช่องน้อยๆช่องนี้ครับผมก็ขอบคุณครับ